องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ มีฝ้าขึ้นเต็มนะฮะ ดูแล้วเนื้อแห้งนะครับมีการ ยุบย่นย่อ เนื้อร่อนออกเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนี่ นะครับ จะมีเส้นเกศาอยู่มุมซ้ายมือนะครับ ที่สวยงามนะ 1,000 องค์จะเจอ เส้นเกศาสักองค์หนึ่งนี่ก็ยากนะครับ แต่องค์นี้มีเส้นเกศาด้วยนะ สร้างที่วัดระฆังนะครับ ด้านข้างก็มีการยุบลงไปมีการปริแตก นะครับ แล้วก็เกิดคราบฝ้า ขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับ มีความแข็งแกร่งในตัวนะครับ องค์นี้สวยงามนะ ขอบซุ้มครอบแก้วนะครับมีการม้วนเข้านะครับ แล้วมีการแตกร้าวนะ มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดใส เม็ดเทานะครับครบเลยองค์นี้ เป็นพระ สมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์เจดีย์นะครับ ที่มีมวลสารครบ มีการแตกนะนี่แตกบิ รอบๆนะครับ ด้านมุม ซ้ายก็แตกปี ขอบซุ้มดูแล้วสวยงาม นะครับ